สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวธงนาดูน channel ครับสิมาเว้าเรื่อง ราคาปุ๋ยเคมี สูตรใส่เร่งดอก เร่งผลพุทราครับพี่น้อง กะราคาก็เป็นไปตามแต่ละพื้นที่นะครับเด้อ กะในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงของบ่าวธงที่บ่าวธงไปหาซื้อมากะ คันเป็นยาล่าครับยาล่า8 24 24กะ2,400 กว่าบาทครับพี่น้อง 2,400 กว่าบาท ราคาขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เรา จำเป็นต้องใส่เลยครับพี่น้องสูตรจำเป็นต้องใส่เลย คันสิเป็น ยี่ห้อต่อมาก็เป็นยี่ห้อ รุ่งอรุณครับพี่น้องรุ่งอรุณ รุ่งอรุณอยู่นี่ก็อยู่1,600 กว่าบาทครับพี่น้อง รุ่งอรุณอยู่1,600 กว่าบาท ก็ใส่ดีครับใส่ดีทั้งสองยี่ห้อครับพี่น้อง กะบ่าวธงก็ซื้อตาม ความสะดวกครับ ลางปีก็ได้ยาลาก็ใส่ยาลาครับลางปีได้รุ่งอรุณก็ใส่รุ่งอรุณครับ กับพี่น้อง ผู้ใดสะดวก รู้ยี่ห้อใดก็ใส่ยี่ห้อนั้นนะครับเด้อตามพื้นที่ คันเป็นยี่ห้อไฮเอ็นไฮเอ็นก็อยู่1,600 กว่าบาทครับพี่น้อง1,600 กว่าบาท อันนี้ก็ใส่ดีกันครับไฮเอ็นสิเป็นสูตร9 25 25ครับพี่น้อง สูตร9 25 25ก็พ่อแม่พี่น้องก็ลองเช็คราคาลองหามาใส่เบิ่งครับเด้อ ลองเช็คราคาลองหามาใส่เบิ่ง ราคาก็ตามระเบิดที่แล้วครับ ราคานี่บ่าวธงกับไป ซื้อไปหามาใส่ เอามาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งฟังครับ ว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็